สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์ล่าสุดใบเตย รู้แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน โพสต์ล่าสุดใบเตยอาร์สยาม คืบหน้าล่าสุด Forex 3D พนักงานอัยการส่งหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีเพิ่มเติมอีก 16 คน ในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ซึ่งเขามีรายชื่อของดีเจแมนพัฒนาพล และใบเตยสุธีวันปรากฏอยู่ด้วย โดยทางด้าน DSI ได้มีการประชุมคดีแชร์ Forex 3D ก่อนเตรียมทยอยออกหมายเรียกผู้ต้องหาล็อต 16 คน เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน และเมื่อคืนดีเจแมนพัฒนาพลโพสต์ถึงภรรยารักใบเตยสุธีวันกลางดึก และต้องบอกเลยว่าเป็นการโพสต์ครั้งแรกของดีเจแมนพัฒนาพล หลังโดนหมายเรียก 3 ข้อหาคดี Forex 3D โดยงานนี้ทางด้านดีเจแมนพัฒนาพลได้ออกมาโพสต์รูปคู่ในชุดแต่งงานกับภรรยาใบเตยสุธีวัน พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า จงจำไว้ว่าสิ่งร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตเมื่อเข้ามาได้ มันก็ต้องออกไปได้เช่นกัน ขอบคุณที่รักที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ รักมากกว่าเดิม ล่าสุดหลังมีข่าวลือว่าทั้งคู่ออกนอกประเทศไปแล้ว พบว่าไอจีส่วนตัวของใบเตยได้เคลื่อนไหวล่าสุด โดยเจ้าตัวยังเช็คอินอยู่ที่ประเทศไทย ระบุว่า ไข่หวานบ้านซูชิ ร้านซูชิ ทานง่าย รสชาติอร่อย ราคาน่ารัก เหมาะกับครอบครัวและเด็กๆมาก เพราะร้านกว้างมาก ที่สำคัญ สาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา มีไดรฟ์ทรูด้วยสะดวกมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก viralfeedpro.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ